สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่พิกุลข้าวสารนะครับ มีข้าวสารหลายชนิดด้วยกันนะครับ ด้านหน้านี้ข้าวสังหยดก็มีนะครับ ไม่ขึ้นราคานะครับยังเท่าเดิมนะครับ ครับสวัสดีครับคุณเฉลิมครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับคุยกันเรื่องข้าวสารหน่อย
ครับร้านพิกุลข้าวสารครับ
ครับ
นะมีอะไรก็ติดต่อได้นะครับ ราคาข้าวสารเป็นราคาปกติ ไม่แพงครับ ผมรับรองได้การันตีได้เลยครับ แล้วกิโลก็เป็นกิโลดิจิตอล ไม่ต้องกลัวว่า กิโลไม่ตรง อย่างนี้ผมรับรองได้ครับ มามาได้เลยครับ
ครับอยู่เลขที่
อ่าถ้าติดต่อมาก็ศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดเก้าแปดศูนย์หนึ่งหกครับ
ที่ตั้งอยู่ที่เลขที่
นั่งอยู่ที่หลังตลาดดอนยอทางออกบายพาส ถนน มโนราทางออกถนนมโนราครับ
มโนราใช่ ครับรู้สึกว่ามีสาขาอยู่ที่
สาขาหนึ่งสาขาที่สองอยู่ ที่ควนมะพร้าวครับ
ครับ
ให้ลูกชายดำเนินการอยู่
ครับหนองบ่อ
หนองบ่อครับ
ครับถนนอภัยบริรักษ์นะครับอยู่ซ้ายมือถ้าไปจาก
อ่า ครับผม ครับ
พัทลุงนะครับ
อ่าติดต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่
ครับทั้งสองแห่งนะครับราคาเท่ากันหมด
ทั้งสองที่อ่าผมราคายุติธรรมครับ
ครับผมทำมานานปีแล้วหรอก
ทั้งขายปลีกและขายตรง ก็เปิดร้านมาตั้งแต่สองปีสองห้าสองเก้านะครับ
ครับ ครับนับแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ก็ขายดีนะครับ
อ่า ครับ ไม่ไม่รู้สักกี่ปีแล้วนะไม่รู้ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเค
ครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ